กราบสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมานี่ก็มาพบมาพ่อซ่อง Mae Nong Pell อีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ่อซ่อง Mae Nong Pell ในวันนี้ก็เบิ่งสภาพกันยังบ่ได้ อาบน้ำช่วยหน้าลงให้พี่น้องเอ้ยถูเฮือนถูซานเพิ่งแล้ว ยังเหลือผ้ายังไม่ได้ตากแล้วแต่ว่าทางพอดีเห็นทางน้องเพิ่นมาเนาะว่าสิให้เพิ่นย่อโต๊ะไป ตั้งไว้ เอ่อ จะตั้งปั๊มมันนะพี่น้องเอ้ย สิให้เพิ่นหามโต๊ะไปไว้หมองนั่นแหละหมองหางดินมันตรงลงหลายๆแหละพี่น้องเอ้ย วานสองคนเพิ่นเดี๋ยวได้หามซอยมาเนี่ยเนาะ เด้โต๊ะน้อยพี่น้องเอ้ย มันจะเห็ดเวียกเฮือนเวียกซานเพื่อสิได้เอาให้พี่น้องเอ้ยข้าวน้ำยังบ่ได้กินเดียว ไอ้ไอ้วิกไอ้บัว วานแน่ เชื่อว่าหาแน่ก็ได้หาเหือหาแห้ง เออพอดีเพิ่นแวะมานี่พอดี
โอ้ยสบายดีแล้วจ้ะเนาะ
สบายดี หาเหือหาแห้งแน่เพื่อได้ผู้หางดินผู้มันสีแห้งแน่โจกโจกไป
อายุไปใช้ยังเนี่ย
จะเอาไปวางปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ
นะวางปั๊มด่างมาจะโดนเลย
แบบนี้เจ้า
<laughs>
ฝากช่องหน่อยเด้อพ่อพี่น้อง ยังไงก็ฝากติดตามช่องมาผ้ารุ่นหน่อยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยโดย
ติดตามเพื่อนแนวพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังหัวพานเนาะยังเหลือจะคนเนาะ
เออร้อยกว่าคน
เหลือร้อยกว่าคน
โดย
โดย
เอาไปปะตรงไหนเนาะ
ผู้ผู้ผู้ทางประตูผู้บอพี่พี่
เดี๋ยวนะนะ
แดดจะได้มันสิจูดขยะได้หมดนี่ เชี่ยเพื่อนไปพี่น้องเลย เพื่อนซ่านกามีแตะขี้เกียจ เดี๋ยวเต้จะเห็นวันนี้ เดี๋ยวเลือกขวาซ้ายแล้วก่อน อืมวางนี่วางนี่ตรงกลางเลย โอ้ โอเค เพราะว่าน้ำมันสิลงมานี่เลย
อ๋อ
เห็นบ่หมองน้ำมันลงมาเนี่ย
วางวางประตูเลย
จังว่า ว่าโตโลดลงมากอกเอาเลย <laughs> เพราะว่าประตูข้างนี้เขากับบ่ค่อยได้ใส่ เดี๋ยวใจเพิ่นไปหาม ปั๊มกัน เพราะได้น้ำมาเฮ็ดน้ำแกงนะพี่น้องเอ้ยน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไปได้ปั๊ม เอาเหล้าลากมาพี่กันก็ได้ค่ะ
ฮะ บอกพระอรุณ
ยังหมดแล้วไร
โอ้โหโอ้โหมี
เดี๋ยวไอ้ถอยรถออกมาก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง ถอยรถมาพี่กันก็ได้เดี๋ยวมันต่ำบ่ต่ำบ่ เนี่ยหาน้องแม่พี่น้องเลยแวะค่ะว่า <laughs> แวะค่ะว่าพอดีเลยได้โอกาสเลย นั่งหาคือหาคนเดียว มีแต่ของเด่นน้องอบีของกองทรายกันเลย
ปาเด้อ
มีไร
หนักเลยดิ
มามามิ
โอ้ยน้ำเย็นตู้มีอยู่ <laughs> เมื่อยกับกินน้ำเย็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเนี่ยมามิเนี่ย
ฮะ อะไร
เนี่ย มา
ไปบ่ มีเสือปากอะมาลกหงากะว่าพามาดิเลย เลย เป็นที่ไหน เนาะ มาเลยกันคาบขยะออกมาเห็น ลูก
อ๋อนี่มามิไง
ไปบ่
ไปไหน
ไง
เอออวยมาทางพุ่นก็ได้ปาก ปากเปิด
เนี่ย
เชิงอยู่บ่
โอ้ยเพื่อฝนตกแห้งไหล
ต้องขายได้ดิ
ไทยอะไร
จกมาเลย
เป็นตัวแข่งแกงมาขายเอา จะเป็น
ปากนี่อวยทางพุ่นได้บ่ทางบันได
ไง
มันสิบ่เซิงบ่ ปากปากที่ห้าหมุนนะอวยพี่ได้บ่ ที่ห้าเปิดประตูมาห้างชิตะเกาะวงนี้
อ๋อ
อ๋อ
ไปกดน้ำมามิ
เลย เลย
กดน้ำ
แม่มันมีหมองกดน้ำเขาเด้เจ้าสิใช้โต๊ะเนาะ
หมุนมามิ
นั่นแหละ <laughs> ผัก
วันนี้
เดี๋ยวฝนตกมาแล้วข่อยจะมาเบิ่งว่ามันเชิงบ่เชิงแต่ข่อยตูนเอาเองบัด นี่แหละประมาณนี้แหละ
โอเคแล้วนี่
โอเค
มันเป็นแบบต้องใช้
คนก็จีเขาได้ใช่ไหมเนาะ
ว่าเฮาก็ใส่หลังกะสีแล้วอะ
ไม่ต้องขายแล้วอะ
ไข่เอาไข่เอาเขาอยู่เพราะว่าทั้งเทิงนี่มันจะมีหางดินเด้
อ๋อ
หางดินเนี่ยมันสิลงมานี้ ล่างตัวโดนแล้วยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ฝนจะสิเบิดซื่อ
โอ้ยใจเข้ามาบังเอิญเนาะมัน
<laughs> จะมาอะไรเหมาะเจาะพอดีเลย เดี๋ยวต้องวนพาออกหน่อยพี่น้องเอ้ย เวลาฝนตกมาก็ลงนี่แหละ พอเราเห็ดน้ำแกงนะพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ จากเชิงไปเชิงเนาะ เบิ่งก่อน และถ้าฝนตกพอได้สิได้ลงมาเบิ่งอีกทีให้พี่น้องเอ้ย เชิงบ่เชิงกะ เออเนาะ เอาใส่โต๊ะเอาน่ะจักสิหมันคงหมันคง ถ้าว่าฮักเนี่ยกับ ไอ้ขาฮักเนี่ยก็ล่มบ่ได้นะ <laughs> โอ้ยยังเดือ โอเคน้องพี่น้องเต็มเลยกับบันไดเอ้บันไดสีไส้เนาะเห็ดน้ำเก่ง เห็ดน้ำต้มมันบ่มีน้ำ เฮ้ยฮะเข้าใจได้ได้ และผู้ทางไอ้น้ำเย็นกับตู้เพนเดอร์น้ำเย็น ตู้แม่น้องเปลวก็ไม่ได้มีอย่างเลยมีแต่น้ำซื้อได้หมดเลยนะ
ของแม่มันบาทของมีบ่
น้ำหวานๆว่าน้ำแรงเฮฟวี่บอยมีอยู่
น้ำน้ำแรง
แม่
โอ้ย
เฮฟวี่บอยมีอยู่เด้อผู้ในผู้น้องอีวิวมักก็อย่างนี้ โอ้ย ตากเสือแล้วข่อยบัด สิไปทางไรมาที่ไรบัดเอง สิพากันไปทางไรบัดเลย
ฮะ แล้วว่าสิพากันออกนอก
พากระดอกนอก
เอาไปเยี่ยมยามพ่อแม่พี่น้องข้างนอกก็ได้
<laughs> สองหนุ่มให้พี่น้องเลย ทางมาบัวเลยก็ คือถึงไม่ได้นอนแทบเบิ่งหน้าตาเนี่ย ได้นอนอยู่ว่าเจ้า
บ่นอนอยู่
<laughs>
นอนผมมือนอนฝนตกของหัวเมื่อคืน
เอาฝนตกมาคืนเลย
ตกหน่อยหนึงครับว่าหัวเมื่อ
ว่า เอื่อยก็ไม่ได้สอนเมื่อได้เลยนะ มันตึบคือกัน
จะโอ้โหได้เมื่อคืนนี้
<laughs> เออดอกพากันดอกทางนอกพอติ ไปคนละคันได้บ่บ่ได้ไปคันเดียวกันบ่
คนละคันเพราะว่าออกไปข้างนอกกันสิเบกออกไปบ้านน้อยเลย
คนละคันจ้ะ
อืม
บอกบ่ข้านเขามาส่งพอดี
ค่ะมาส่งพอดี
เลย
เพราะว่าเขาออกไปคนละเส้นเด้
บ่ได้ไปเส้นเดียวกันเนาะ พอไปน้ำกันประหยัดน้ำมัน <laughs> อย่าประหยัดน้ำมันพร้อมกัน
หมอมันแบบข้านเข้าไปกลับมานะมันเข้าเพราะว่าบางมิกับใครอยู่เข้ามาน่ะอยู่เลยวะ มัน
อืม
ทั้งค่อยเข้ามาเดี๋ยวต้องออกไปอีก
โดย
บัดอยู่เมื่อทั้งนี้น้ำลายเมื่อบ่ได้
ใช่ก็เห็นรถมาอยู่บ่
รถมาอยู่บ่
ก็เห็นรถมาอยู่
โอ้ข่อยเมื่อบ่ได้เมื่อทั้งนี้เบิ่ง มาวันนั้นยังมาบ่ได้มื้อน่ะ
บ่
โอ้ย
น้ำลาย
ลุยน้ำอะไรเนาะ
โอ้ย
คุณบ่เนาะเจ้าโค้งบ้านนุ่นยางพุ่นน่ะบ่
โอ้โอ้ผมบอกยาวคนนี้
เออบ้าน
น้ำมันนี่เติมห้าสิบนี่คิดได้สองมื้อ
เติมหาชิปขี่ได้สองมื้อกินน้ำมันแทนรถเจ้า
ยังว่าแล้ว
<laughs> ใช่ไหมแล่นไก่เนาะกลับไปกลับมา
เออ
โอ้เนาะ
บ่ไปทางไหนบ่มื้อนี้
ว่าสิไปอยู่งานบ้านข่อยเพิ่งจะแล้ว
อ๋อ
ยังเดือตากผ้า
ใช่เลย ว่าไปอัปเดตบ่
จักสิไปทางไรอยู่เลยนะยังบ่ฮู้
เอาอัปเดตเฮือนสร้างเตี้ยแหล้ว
อ๋อบ่บ่ได้ไปดอกบ่นี่นะ
อ๋อเจ้าเจ้าเนาะ
<laughs> บ่ได้ไปเพิ่นตั้งเตรียมมานี่
ไปไม่อยากเห็นเราแก่น้ำตุ้ยตุ้ยอยู่
อืมเพิ่นบุญก๊อกในวานนี่ โอ้เอเบลเอ้ย สบายดีป้าลุงแล้วบ่ดุ เบิ่งโทรศัพท์ให้พี่น้องเอ้ยที่ไหน ป้าไอ้เพิ่นอยู่กะแม่น้องเปลกะสิ โทรศัพท์ให้น้อง แม่น้องเปลกะสิปัดเฮือนถูเฮือนเพิ่นกระเด่นของเพิ่นไปแบบนี้นะให้พี่น้องเอ้ย เออเนาะฮ้อนแดดซะมานี่ ไปสิพากันออกไปเลย
กำลังจะออกแน่นี่
โอ้ยน้ำในกะหายเอา
ว่าฉันละ
หายเอา ประหยัดเงินเนาะ <laughs> เอ้ยเราให้พี่น้องฝากติดตามช่องมาพาเพิ่นแน่เนาะแล้วก็ช่องบาวิกกี้เราให้พี่น้องเลยให้กำลังใจเพิ่นแน่เนาะสองหนุ่มกำลังอยากสั่งโต <laughs> เลย และวันนี้แม่น้องเปรก็สิตากผ้าให้พี่น้องเลยค่ะสิพาให้พี่น้องส้มสวนกัน โอ้เดี๋ยวเด้อพี่น้องถั่วพู เป็นหลอกแล้วให้พี่น้องเลย แต่ว่ายังไม่ได้หาไม้มาเห็ดข้างให้เพิ่นอีก เพิ่นล่ามไปน้ำ <laughs> สายไฟ เอออันนั้นก็สิเป็น มันแน่นอนให้พี่น้องเลย เป็นมันแล้วก็ถั่วพูน่ะเนาะ เป็นหลอกแล้วแต่วันท่านเป็นหมาก โอ้เนี่ยต้นกระเจี๊ยบ ต้นสมมอด นี่ ต้นหน่อไม้แม่น้องเปียวซื้อมาปลูกนะ ซื้อมาปลูกตั้งแต่พร้อมกันตั้งแต่ไอ้ กับต้นบักม่วงเนาะให้พี่น้องเลย เดือนอเดียวเดือดเงาเดียว หันยังบ่เห็นปงอยู่ ยังบ่เห็นปงนอขึ้นมาอยู่จะได้กินบ่ได้กินได้นี่ นี่พื้นกดต้นบักไอ้ ต้นบักฮุงอะมันคือสิได้กินดอกให้พี่น้องเลยเบิ่งสภาพก็คือสิบ่ได้ ว่ะ <laughs> หมวกบวบ ต้นมะม่วงสองต้น ทำไมเห็ดแนว ยังว่ากินจักเทื่อดอกค่ะมันมีแต่เขียวบ้อง ก็เลยเสียไว้เห็ดแนวต่อให้พี่น้องเลยเอาไว้ปลูกปีหน้าเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ได้หักไว้อยู่ เป็นแนวซะไปพี่น้องเดี๋ยวมันสิดับแนว หาจูดขี้เหงื่อเลย หมาคาบมาซะละ เนี่ยเข่ากันเอาให้พี่น้องเลย ปึ๊บมีแต่หญ้าให้พี่น้องเลย ก็บักทั่ว หญ้าถ่วมแล้วเป็นลายอยู่แถวเด็ เถาน้ำก็มี ต้นบักสลีเนาะให้พี่น้องกำลังออก ฮึบ ถั่วกระห่าวว่าได้ เอามาเห็ดแนว หมักปลายมัน โอ้ยสลีพ่วมออกไปพี่น้องเลยนะ เบิ่งก่อนพอได้ฮักไข่ไอเวลกินได้บ่เนี่ย ก็ดังออก <laughs> จอบเบิ่งก่อนเวลาพอได้ต้มให้ไอเวลกิน ขึ้นฟ้าขึ้นฝนขึ้นฝนจะตกไหมพี่น้องมาเนี่ยนะ เออหกหกในเด้อนี่นะ นี่แต่ปลา โอเคไหมพี่น้องเลย แม่น้องเปลก็ได้ตากผ้าตากแพร่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทางน้องเพิ่นก็เมื่อแล้ว ลมเย็นจะบอยจะบอย อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้แม่น้องเปลกับสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงสำนี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มส่องของแม่น้องเปลมาตลอดเนาะพี่น้องเลย สำหรับวันนี้สบายดีเด้อ